2nat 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 2nat
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง2natกับ 2natเกมเมอร์สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วที่ผมได้ทำคลิปเปรียบเทียบ damage ระหว่างโจ๊กเกอร์ธาตุลมและลูกเต๋าธาตุน้ำไป ซึ่งในคลิปที่ผมทำเจตนาที่ผมคิดก็คือ อยากให้เพื่อนๆได้เห็น damage ชัดๆ เปรียบเทียบง่ายๆ เลยเอามอนตั้งรับ damage เป็นมอนธาตุมืดเลเวล1ที่ไม่ได้ใส่ rune นะครับ และเมื่อคลิปออกไปก็มีคอมเมนต์ของเพื่อนๆ แนะนำในสิ่งที่ผมลืมคิด ผมก็ต้องขอขอบคุณ คุณเทิร์นออนมากๆเลยนะครับ น่ารักมากๆเลย โดยคุณเทิร์นออนได้แนะนำมาว่า น่าจะ test กับมอนที่ใส่ rune มากกว่า เพราะลูกเต๋าธาตุน้ำมันจะมี hit ที่ไม่ ignore defense นะครับ เมื่อเราไป test กับมอนเลเวล1ที่ไม่ใส่ rune damage มันก็เลยจะดูสูง ซึ่งเมื่อผมอ่านแล้วก็เห็นด้วยอย่างยิ่งครับ ผมก็ต้องขอโทษเพื่อนๆทุกๆคนไว้ในคลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปที่แล้วสำหรับใครที่ดูคลิปที่แล้วไป ก็ลองมาดูคลิปนี้กันอีกที เดี๋ยวผมจะมา test แบบมอนที่ตั้งรับที่ใส่ rune กันแล้ว ว่าผลจะเป็นยังไงเพื่อประกอบการตัดสินใจในการใช้งานจริงนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับโจ๊กลมและลูกเต๋าธาตุน้ำผมจะใส่แค่ rune นะครับ เพราะเราจะดูจาก damage skill อย่างเดียว ส่วนตัวที่จะเอามารับแรงกระแทกวันนี้ ก็จะเป็นหน้าที่ของน้องชาชาก็แล้วกัน โดยผมจะทำเลือดน้องไว้เยอะหน่อย ส่วนค่า defense ผมจะทำไว้ประมาณที่ 600 นะครับ เพราะผมมองว่าเป็นค่าเฉลี่ยสำหรับมอนทั่วๆไป ที่ควรจะทำกันไว้ในโหมด RTA เดี๋ยวเรามาเริ่มทดลองกันเลยดีกว่า เริ่มจากโจ๊กลมกันก่อน มาครับ เรามาเริ่มจากโจ๊กลมกัน นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะ test damage ครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ test 3 ครั้งนะครับของแต่ละตัว 7,400 7,500 แล้วก็ 7,400 นะครับสำหรับครั้งแรกของโจ๊กเกอร์ลม damage ประมาณนี้นะครับ เรามาดูกันอีกครั้ง ครั้งที่ 2 7,500 7,500 แล้วก็ 7,400 นะครับค่าเฉลี่ยของโจ๊กเกอร์ลมก็จะเหมือนเดิมนะครับ จะค่อนข้างเสถียรนะ เดี๋ยวมาดูอีกครั้งหนึ่งครับ ครั้งสุดท้าย 7,400 7,500 แล้วก็ 7,300 นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับท่า ulti ของโจ๊กเกอร์ลม เดี๋ยวต่อไปเราไปดูของลูกเต๋าธาตุน้ำกันบ้าง มาครับ ถึงคิวของลูกเต๋าธาตุน้ำแล้วครับ rune เซตเดียวกันกับโจ๊กเกอร์ลมนะ เรามาดูครั้งแรกกันครับ ชุบ เราจะหยุดไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเราทอยได้เลข 4 3 อันเลยนะ เพราะฉะนั้นเราจะมี Ignore Defense เนี่ย 2 ครั้งนะครับ คือครั้งที่ 2 กับครั้งที่ 5 นะ เดี๋ยวเรามาดู damage กันครับ 1,000 10,000 1,000 1,000 แล้วก็ 10,000 นะครับ สำหรับครั้งแรก ต่อไปเรามาดูครั้งที่ 2 เดี๋ยวผมจะรวมผลรวมไว้นะครับ เราไปเทียบกับโจ๊กเกอร์กัน ครั้งที่ 2 ครับ ทอยไป ปั๊บ รอบนี้ไม่มีเลขเบิ้ลเลยนะครับทุกคน ถือว่าดวงซวยนะ ตาเนี้ย แล้วเดี๋ยวเรามาดู damage กัน ประมาณนี้ครับ เต็มที่ 2,000 นะ นอกนั้นก็เฉลี่ย1,000 กว่าหมดนะครับ พอเรามา test แบบนี้เดี๋ยวเราจะเห็นอะไรบางอย่างนะ เดี๋ยวเราไปสรุปกันนะครับ ต่อไปครั้งที่ 3ครั้งนี้มีเลขเบิ้ลนะครับ แต่ว่าเป็นแค่เลข1นะ แสดงว่า damage มันจะน้อยนะครับ ไอตัวเลขเบิ้ลน่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เนี่ยครับ 1,000 2,000 7,000 นะครับ อันที่เป็นเลข1เลขเบิ้ลนะครับ Ignore Defense นะ ประมาณนี้นะครับ damage รวม เพื่อนๆเห็นอะไรกันไหม คลิปแรกที่ผมพลาดไป เดี๋ยวเราไปสรุปกันครับกับการทดลองนี้ และนี่คือภาพจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่เรา test กับมอนเลเวล1ที่ไม่ใส่ rune นะฮะ จะเห็นว่า damage ของลูกเต๋าธาตุน้ำเนี่ยกินโจ๊กเกอร์ขาดเลยนะครับ และผมก็ได้ฟันธงในคลิปที่แล้วไปว่า ลูกเต๋าน้ำนั้นดีกว่าโจ๊กเกอร์ลมนะครับ ซึ่งผมก็ต้องยอมรับผิดตรงนี้เลยนะครับว่าถ้าในความเป็นจริงแล้ว เอาไปใช้งานจริงๆแล้ว มันจะไม่ใช่แบบนั้นนะ และนี่ก็คือผลลัพธ์ของคลิปนี้ที่ได้ทดลองทำ damage กับ monster ตั้งรับที่ใส่ rune แบบเต็มๆ เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่า damage ของโจ๊กเกอร์ลมนั้นแจ่มกว่าเจ้าลูกเต๋าน้ำไปซะแล้ว เพราะว่าผลรวมของ damage นั้นค่อนข้างเสถียรมาก แต่ก็ไม่ใช่ว่า damage ที่ลูกเต๋าน้ำทำได้จะน้อยกว่าโจ๊กเกอร์ทุกครั้งไป แต่การจะทำ damage ได้มากกว่านั้น องค์ประกอบหลักๆมันก็คือ ดวงครับ ฟังไม่ผิดสำหรับเจ้าลูกเต๋าธาตุน้ำผู้เล่นต้องใช้ดวงในการทอยลูกเต๋าให้ได้เลขเบิ้ลเยอะๆ ยิ่งถ้าได้เลขค่าสูงด้วย ก็จะสามารถทำ damage รวมได้มากกว่าโจ๊กเกอร์ลมนั่นเอง
Okay.
แต่ถ้าทอยแบบนั้นได้แล้วก็ damage มันออกมาเวอร์วังแน่นอน เพราะฉะนั้นผมจะขอสรุปการเลือกใช้งานของทั้งสองตัวนี้ก็คือ โจ๊กเกอร์ลมใช้เพื่อความชัวร์เพราะ damage ค่อนข้างเสถียร ส่วนลูกเต๋าน้ำสำหรับคนที่ชอบวัดดวงเลยครับ ถ้าโชคดีก็จะได้ damage มหาศาล แต่ถ้าโชคร้าย damage ก็หายไปเป็นหลักหมื่น ส่วนข้อดีของลูกเต๋าน้ำอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าทอยเลขเบิ้ลได้การโจมตีนั้นจะการันตี critical โดยไม่สน passive ของมอนที่กัน cri นะครับ อย่างเช่นโอนิแสงนั่นเอง แต่ก็ต้องลุ้นกันอีกทีว่าจะสามารถทำให้โอนิแสงตุยได้หรือไม่ เพราะฮิตอื่นที่เลขไม่เบิ้ลมันก็จะ damage น้อยนั่นเอง ส่วนของแถมเพื่อเป็นการไถ่โทษในความไม่รอบคอบของคลิปที่แล้ว ในคลิปนี้ผมจะแถมความน่าจะเป็นในการทอยลูกเต๋าสักเล็กน้อย เพื่อให้เพื่อนๆทราบโอกาสกัน โดยผมก็ search ถาม ChatGPT มาอีกทีนะครับ โดยการทอยลูกเต๋า 5 ลูก จะมีโอกาสออกเลขมาซ้ำกันอย่างน้อย 2 ลูก คิดแล้วก็จะได้ 90.74% ซึ่งเป็นโอกาสที่เยอะมากเลยนะครับ เกือบ 100% เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะทอยลูกเต๋าแล้วเลขออกมาไม่ซ้ำกันเลย ก็จะอยู่ที่ 9.26% แต่สิ่งที่น่าตกใจก็คือ โอกาสที่จะทอยเลขซ้ำกัน 3 ลูกนั้น เหลืออยู่แค่ 15.44% นะครับ และถ้าเราจะทอยซ้ำ 4 ลูก มันจะเหลือโอกาสเพียง 1.93% และถ้าเราจะทอยให้เลขมันซ้ำกันทั้งหมด 5 ลูกเลย โอกาสมันจะอยู่เพียง 0.077% คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย แล้วก็ขออภัยในความผิดพลาดทิ้งท้ายอีกที รวมถึงทีมงานผู้พัฒนา game ด้วยนะครับ เป็นผมเองที่สะเพร่าไม่ลองให้ครบถ้วนก่อน กราบสวยๆไปหนึ่งที ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ